สวัสดีสมาชิก FC แฟนหวยหุ้นนิเคอิเช้า ทุกท่าน คลิปนี้ แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่ 30 ของวันที่ 3 ตุลาคมพี่น้อง <coughs> นี่เช้าวันที่ 3 ตุลาคม เริ่มเดือนใหม่เริ่ม ต้นเดือนพี่น้องต้นเดือนแล้วก็ต้นอาทิตย์ เฮากลับมาลุ้นกันว่าหวยหุ้น ต้นเดือน ต้นเดือนแล้วก็ต้นอาทิตย์พร้อมเมื่อแรกของอาทิตย์ หวยหุ้นสิเดินบ่พี่น้อง กลับมาลุ้นไปพร้อมๆกัน สำหรับหวยหุ้นนิเคอิเช้า วันที่ 30 กันยายนพี่น้อง ซึ่งผล หวยหุ้นนิเช้า งวดล่าสุดก็คือ วันศุกร์ที่ 30 กันยายน ผลก็ออก 975 ล่าง 30 พี่น้อง สายวิ่งสายรูด ก็มาตัวเด่นมาหาพี่น้องแต่ว่าเจาะบ่แตก มีหาเก้า มีหาเก้าเข้าหาออก975พี่น้อง ก็เป็นตัวเลขพี่น้องก็ ต้องขอโทษขออภัย สมาชิกหลายๆเจาะบ่ผ่านพี่น้องเจาะบ่ผ่าน แต่สายวิ่งสายรูดก็ยังได้อยู่บ้างมาหาอยู่ สำหรับคลิปนี้ แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่ 3 ตุลาคม 3 ตุลาคม ต้นเดือน วันแรกของอาทิตย์ พี่น้องวันจันทร์ เราก็มาลุ้น นะหวยหุ้นสิเดินบ่ ก็มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่ 30 ของวันที่ 3พี่น้องขอโทษขออภัย ของวันที่ 3 ตุลาคม ชุดเจาะ2ตัวบนล่างก็จะมี 85 86 83 84 สายวิ่งสายรูดก็เด่น8เด่น8รอง9พี่น้อง บ่มักตัวเด่น8ก็เอาตัวรองไปจับ ก็จะได้ 95 96 93 94 ประมาณนี้พี่น้อง กะ ติดเบิ้ลพี่น้อง ติดเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ นี่เจ้า กันเบิ้ล ส่วน ชุดนิ่น ชุดนิ้น แอดจะนิ่นไปชุดนี้ นี่คือชุดนิ่นพี่น้อง ส่วนแนวทาง3ตัว ถ้าใครอยากเอาไปเสี่ยง เอาไปวัดดวงเบิงกะ ลองเอาไปพิจารณาพี่น้อง ชุด3ตัว จะมี กับประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้า ประจำวันที่3 ตุลาคม ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ถ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทาง การโชคมันมาทุกคนครับ